สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูพัดศรีจะไปร้านกาแฟ แล้วก็ไปกินขนมน่ารักน่ารัก คุณโอคุณครูออนศรีแนะนำค่ะ คุณครูก้อยก็ไปด้วยนะคะ ในเมืองนครพนมนี่แหละค่ะ เราไปกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
สองใบพอแล้วสาม
ตอนนี้เรากำลังไปร้านกาแฟกันนะคะ
ไป
อันนี้คนขับรถค่ะ คุณครูออนคนสวยค่ะ แล้วก็มีคุณครูก้อยศรีมาด้วยนะคะ เราดูบรรยากาศข้างอ่าอ่าถนนริมโขงของนครพนมไปพลางๆนะคะ นครพนมนะคะจะมีน้ำโขงที่สวยงาม แล้วดูจากฟากฝั่งโน้นก็จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะคะ คือประเทศลาว ส่วนด้านขวามือของเราด้านนี้ เลาะริมโขง ก็จะมีวัดที่สวยงาม เลาะริมโขงไปหลายวัดเลยค่ะ แต่ละวัดก็สวยงาม สมกับเป็นเมืองที่น่าอยู่ที่สุดแล้วก็มีความสุขที่สุด
ประจำวันเกิดไหนคะ
ของประเทศไทยค่ะ ก็คือ
วัดประจำวันเกิดไหนคะ
วัดประจำวันเกิดเหรอคะ วัดไหนอ่ะวัดสวยไหมคะ อันนี้วัด
ประจำวันเสาร์
อันนี้วัดกลางค่ะ คือประเทศเพื่อนบ้านฝั่งลาวก็จะสามารถมองเห็นวัดต่างๆ ฟากฝั่งทางฝั่งไทยนะคะ มันจะเป็นทิวทัศน์ที่สวยงามมากเลยอ่าครูพัดก็ไปหลายจังหวัดเช่นมุกดาหาร
ประจำวันเกิดวันเสาร์
แล้วก็ไปหนองคาย ริมโขงของเขาก็สวยนะคะ แต่ว่าริมโขงนครพนมสวยกว่าค่ะ
วัดประจำวัน
มีวัดประจำวันเกิด
เกิดวันเสาร์
อ่าวัดวัดนี้อีกวัดหนึ่งค่ะ วัดสวยนะคะ วัดอะไรคะเออวัดมหาธาตุค่ะ วัดมหาธาตุดูนะคะ อันนี้เป็นฝั่งขวาของถนนริมโขง ด้านซ้ายไม่ต้องพูดถึงค่ะ ด้านซ้ายสวยงามมากมันเป็นริมโขงอยู่แล้ว แต่ว่าครูพัดศรีเนี่ยอยากให้โฟกัสที่วัดค่ะ วัดริมโขงที่สวยงามของจังหวัดนครพนมเราค่ะ
ในวัดพระอินทร์แปลงก็สวย
อ้าววัดอีกแล้ว วัดตอนนี้วัดอะไรคะครูก้อยศรี
พระอินทร์แปลงจ้ะ
อ๋อ วัดพระอินทร์แปลงค่ะ สวยค่ะ อ่ะอ่ะ เราหมุนมาทางด้านนี้กันนะคะ อันนี้ก็คือโรงแรม วิวโขงนะคะ จอดไฟแดง เห็นไหมคะเมืองนครพนมของเราจะเป็นเมืองที่น่าอยู่ แล้วก็มีความสุขที่สุดค่ะ คนไหนที่ไม่ยังไม่เคยมาก็เชิญมาเที่ยวได้นะคะ มีลานพญานาคที่ใครมาก็ต้องถูกหวยค่ะ ได้รางวัลที่หนึ่งที่นี่นะคะ ไปซื้อที่ไหนก็คงจะไม่เฮงเท่าที่นี่นะคะ เพราะคนที่จังหวัดนครพนมเนี่ยถูกหวยเยอะเลย ขนาดคนอยู่ต่างประเทศนะคะเขาฝากญาติพี่น้องเขาซื้อค่ะ ซื้อที่ลานพญานาคนะคะ แล้วก็ซื้อวันพระใหญ่ด้วย เขาถูกค่ะ รางวัลที่หนึ่งสามสิบล้าน ค่ะ มันเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของ จังหวัดนครพนมเลยค่ะ อ่ะเราหมุนมาด้านนี้อีกครั้งนะคะอันนี้คือโรงแรม River View ค่ะ โรงแรมติดริมโขงที่สามารถรับนักท่องเที่ยวได้อย่างไม่ไม่อายใครเลยค่ะจังหวัดสำหรับจังหวัดนครพนมของเรา วันนี้จะเราจะมา รีวิวร้านกาแฟกันค่ะไผ่ริมโขงอะลีบาบาค่ะ นะคะของเมืองนครพนมนะคะ ตรงข้ามกับร้านก้องหมูกระทะสาขาสองค่ะอันนี้อาลีบาบาค่ะ เราเข้าไปกันเลยนะคะ อันนี้บรรยากาศหน้าร้านค่ะ จะเป็นร้านเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ มีสวนกระจุ๋มกระจิ๋ม น่ารักค่ะ โฟกัสที่ดอกไม้นิดนึง ครูพัดศรีก็ชอบดอกไม้นะคะสวยงามนะคะ อ่า ด้านนี้นะคะ บรรยากาศหน้าร้านของเขา นั่งข้างนอกก็ได้นะคะข้างนอกก็จะสบายสบายนะคะ ส่วนข้างในก็ติดแอร์ นอกจากมี กาแฟน้ำหวานต่างๆแล้วเขายังมีอาหารตามสั่งนะคะเรามาที่เดียวเราก็จะ เสร็จที่เดียวเลยนะคะ ก็คือได้กินข้าวแล้วก็กินน้ำ หวานกาแฟ กรุณาล้างมือก่อนเข้าร้านขอบคุณค่ะ เข้าไปเลยในร้านเลยกันเลยนะคะ อันนี้เจ้าของร้านคนสวยค่ะ อะลีบาบาค่ะ นะคะ ตอนนี้สองสาวกำลังทำคลิปสอนกันอยู่นะคะ เพราะต้องส่งคลิปสอนเป็นสอน on demand นะคะ ออนไลน์เนี่ยทุกคนสอนอยู่แล้วค่ะ สอนทุกวันค่ะ แต่ตอนนี้ทุกคนกำลังเคร่งเครียดค่ะ รอกินข้าวอยู่ก็ต้อง ทำคลิปสอน on demand ค่ะ ครูก้อยสีกับครูกออนสีนะคะ เงยหน้าขึ้นหน่อยสิคะ ถึงแม้คุณจะเคร่งเครียดในการสอนคุณก็เงยหน้านิดนึง <laughs> โบกมือให้กล้องหน่อย บ๊ายบาย อูโอเค น้ำร้านเขาค่ะ น่าอร่อยไหมคะ ดีค่ะ อ่า ครูก้อยสีนะคะ น้ำแก้มนี้ อาหารได้มาแล้วนะคะ เลิศรสค่ะ ของเขาก้อยสีนะคะ หมูทอดไข่ดาว มันเข้ากันไหมคะ <laughs> มันเข้ากันไหมคะ หมูทอดไข่ดาว <laughs> ทำไมเห็นแต่กะเพราไข่ดาว นี่หมูทอดนี่ไข่ดาว เออ กินโปรตีนล้วนๆนะคะ อ่า นี่ก็ค่ะ อาหารมาแล้วนะคะ อาหารจานเดียว คือเรามาที่นี่อะลีบาบาเนี่ย เบ็ดเสร็จเลยนะคะ ทั้งข้าวทั้งน้ำทั้งกาแฟ สุดทั้งขนมค่ะ สุดยอดเลยค่ะ อืม เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหม <laughs> เคยมาบ่อยไหมครูก้อย อ๋อ ไม่เคยมา ครูออนสีน่าจะเคยมานะ อร่อยเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ เจอกับคุณครูพัดศรีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยววันต่อไปคุณครูพัดศรีจะพาไปร้านกาแฟที่ไหนคอยติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจครูพัดศรีด้วยนะคะ บ๊ายบาย